เข้าครัว
เข้าครัวเอาอีกแล้ว
แล้ว
ป้าไทยบ้าน
สอง
ทอดไข่ให้กินหน่อยค่ะ
ลุงจะจัดเมนูอะไรคะ
เออทอดไข่ทอดไข่ อากาศแบบนี้ต้องทอดไข่
ทอดไข่ให้กินหน่อยค่
นะ ทอดไข่กิน
ทอดไข่อีกแล้ว
ะ
ร้อน
เมนูทอดไข่
นี่นะครับ
เมนูไข่ก็มาแล้ว
อ้าว
หมูก็มีนะ ใครจะผัดกะเพราก็ได้นะลูก
ลุยผัดกะเพรา
นี่มาแล้ว
เอา จะผัดกะเพรา
เยอะ
ไม่
ไหม
ที่มองกันนี่คือใครทำเนี่ย
นี่ไง
ที่มองมาเนี่ยที่มองมา
บอกว่าจะมาเข้าครัวไง
ที่มองก็คือสองจ่า
นี่ไง
ก็เลยแนะนำว่าถ้า
นี่แหละค่ะ
อ่
เมนูอะไรก็ได้มีหมู
าตรวจไข้หน่อยตรวจไข้หน่อยละ
ตัวลุงเอ็มแล้ว
แล้วก็มีไข่
ตัวร้อนแล้วเนี่ยตรวจไข้หน่อย
เนี่ยนี่ตัวร้อนแล้วลุงเอ็มต้องนั่งลงค่ะลุง
โอ้ลุงเอ็มมีไข้แล้ว
กินกาแฟไหม
เอ็มต้องนั่งลง
ตรวจไข้หน่อยละตัวร้อนแล้วเนี่ย
อันนี้ร้อนเลย
อยากกินกาแฟป่ะ
นั่งลงนั่งลงเอาลุงเอ็มมานั่งเลย
ไม่กินแบบร้อนๆนี่เฉย
เอาลุงเอ็มมานั่งเลย
กาแฟมีลูกนะ
โอ้ลุงเอ็มไม่สบาย
เอาแบบร้อนๆเฉย
ลุงเอ็มไม่
แล้ว
ซื้อกาแฟหน่อยเถอะ
สบายแล้ว
ใครเนาะจะตรวจให้เนาะ
คุณหมอ
กินแทนลุง
ตรวจให้ลุงเอ็มหน่อย
ไม่ค่อยกินกาแฟ
มิน
พอจะตรวจให้หรอเขิน
ไม่กล้า
กินด้วยไหมพลอย
แล้ว
ไม่ผมไม่กินอยู่แล้ว
โอ้
เหรอ
คุณหมอเขินแล้วทีนี้
หมอมาเนี่ยนั่งรอแล้วเนี่ยคนไข้เนี่ย
เนื้อไปตรวจจะมาตรวจลุงเอ็มลูก
เรือมาจด
คุณหมอเขินแล้วคุณหมอเขินแล้ว
คุณหมอเขิน
จะไม่อุ่นเลยนะคะ
มิน
ไอ้มิน
ตัวร้อนเนี่ยมันดูเนี่ย
โอ้
ตัวร้อนแล้ว
ตรวจให้ตัวร้อนมากเลย ตรวจให้ใจเอ็มหน่อย
อาพลอยต้องพาไปอาพลอยต้องพาไป
ไข้ขึ้นสูงแล้ว
อาพลอยต้องพาไปให้อาพลอยพาไปตรวจแล้ว
ตรวจอยากจะตรวจ
ตรวจ
อาย
โอ้โห
เทจะล้มแล้ว
คุณหมอเขินจังเลย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
คุณหมอเขิน
คุณหมอเขิน
อย่างหนักแต่สักพักสักพักแน่นอนรับรอง
อ้าวจ้าล้างเลย
ช่วงแรกๆก็ทำท่าทำทางก่อนนะนั่งใกล้แล้วใกล้แล้วขยับเข้าใกล้แล้ว
กำลังทำความคุ้นเคยกับคนไข้
ของทอดดีกว่าป้าดา
จูนก่อนจูนก่อน
ถ้าอัน คุณหมอเป็นอย่างนี้คนไข้สงสัยมีหวังนะคะทุกคน
นั่งรอเป็น
ช็อกก่อน
หมูเนี่ย
ทอดได้ทอดได้
คุณหมอเขินถึงกับไปไม่เป็นเลย
หนูอาพลอยต้องพาไปตรวจเหรอ หนูให้อาพลอยให้อาพลอยไปตรวจโอ้โห
เอา
ตรวจเลยค่ะ ใช่
หมอมินไงไม่ใช่หมอพลอยหมอมินไปเลยลูก ไปตรวจไข้ลุงเอ็มเร็ว ไหนลุงอาร์ตทำอะไรอ่ะ
อะไรนะครับ
เริ่ม
ตรวจมือตรวจมือก็ได้ ตรวจแล้วตรวจแล้วตรวจแล้ว
มองหน้าคนไข้ด้วย
โอ้คุณหมอก็ตัวร้อนแล้วเนี่ย คุณหมอก็ตัวร้อน
มองหน้าคนไข้ด้วย
ตอนนี้รู้สึกว่าคุณหมอจะหัวใจเต้นตุ๊บ
นี่จับชีพจร
ได้เลยนะคะซี
เม่นจับชีพจรหัวใจ
เออ
นี่ก้มให้แล้วเนี่ย
อ้าวไปแล้วคือ
ครับ
ตอนนี้คือ
อ๋อไม่ที
เขิน
ทำผัดกะเพราป่ะ
ไม่จะทอดหมู
มันเย็นแล้วเหรอมันหายเย็นแล้วเหรอปังปังเหรอ
ทรงผมก็เท่แล้ววะ
ทรงผมมิน
หลัง
มินนา ไม่ชอบมองกล้องเลยนะลูก
เดี๋ยวจะ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ตรงนี้นิ่มนะ
แข็งปกเลย
นิ่ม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 ตรงนี้
ทอดใส่มักบ่มักทอดบ่
ไหน
เออได้การดิ
เอ๊ะยังมีอยู่นี่อยู่นี่
ตรวจไข่
มักทอดได้การดิ
อันนี้มันแข็งหมด
ไอ้ตรวจ
ไก่ เดี๋ยวให้
ครับปลาตกแล้วไหนมิน
ทอดหมู
นึกทอดก่อนเลยได้จัดการเลยได้จะ
ไม่ เปียกอ่ะ
หรือว่าของมันจะ
จะเอ็มอีกแล้ว แกผิดอีกแล้ว
หรือว่ารอ
จะอาร์ตจะอาร์ต
ให้เอ้ยเขาว่าอย่างนี้นะเดี๋ยวค่อยหมักแล้วให้
จะเอ็มเฮ็ดแนวกินว่าเป็นนะ
หนุ่มทอดดีกว่า
อันนี้อุ่นยังนี่
อุ่นแล้ว
อ๋อหมก
เอออันนี้อุ่นแล้วออกไปก่อน
เดี๋ยวค่อยจะหมักแล้วให้หนุ่มทอดดีกว่า
เออไม่พี่มักไม่พี่มัก
เราได้คลิป
เดี๋ยวทอดให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวเอากระทะก่อน
มิน มิน
อันนี้
มิน
เอาหมู กินกันยังนี่
ยัง
ยังไม่กินกันเลยใช่ไหม
มิน
ใช่
กินพร้อมมันเลย
มิน
เราก็พอดีทอดเราก็
ห่อผ้าไปไหน
เดี๋ยวมาขึ้นไปเอานมให้ก่อนนะ
แหนมหมู
มีรออยู่ปีนะ
ต้นไหนกินหมูไรวะ
โอเคไหม
ย่ามาแล้วตากฝนตากฝน
อ้าวว่าเราอาบน้ำไม่ได้อาบน้ำบ่ สาวน้อย
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยเป็นบ้านแม่
โอ้ฝนก็ตกครับผม
โอ้ย
ว่าเมื่อคืนตกแรงอยู่นะ
มาอยู่เขา
บึ้มมาเลยอะ นอนอยู่ล่างเลยอะ
ไม่ขึ้นเหรอ
โอ
เป็นยังไง้บ้างความรู้สึก
โหมันดังแรงอะ
เออ
อาลูซิ่งอะ
อืมใช่ค่ะมันจะดังแรง
แต่ประมาณเที่ยงคืนใช่ไหม
ทะลุลงมา เอออะไรประมาณนั้นแหละ
ใช่ค่ะ
โหแรงมากแรงมาก
มันอะไรไป
ชุ่มฉ่ำเลย
ประมาณเที่ยงคืนกว่าใช่
คิดว่าตื่นมารองเท้าน่าจะไหลไปกับน้ำ
พี่เราลูกอยู่ตรงนี้แหละ
เรียบร้อยใช่ไหมคะ
อยู่ข้างหนึ่งอยู่ข้างหนึ่ง
อยู่ข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งลอยไปแล้ว
ถังลงมัน เอาไปแล้วลูกเอาไปแล้วเลย
มันน้ำมันจะไหลไปตรงนั้นเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
จะทำ
ใต้
ไหลโลด
อะไรกินคะวันนี้
อ่าจะ
ทำอะไร
จะทำอะไรจ้า
จะทำรอทำคลิป
EP ต่อไปนะวันนี้จะเข้า
ใช่
ทอดแหนม
ครัว
แล้วเขาจะไปแล้วย่าแล้วเขาจะ
อ๋อทอดแหนม
อ๋อ
กับทอดหมูเนาะ
ไปแล้วเราจะไม่ได้คลิปเลยเหรอ
แหนมหมู
แหนมทอดหมู
ก็กลับแล้วเราก็จะไม่ได้คลิปเนาะวันนี้เราก็สวก็เอาคลิปโอ้
เดี๋ยว ระวังน้ำหายเย็นนะ
น้ำหายร้อน
เออ
หนูลืมเลยถือไปถือมาอยู่นี่
นานๆทีนะ
เออ
นานๆทีมีหนุ่มๆมาทำกับข้าวให้ทานนะ
นานๆไม่ค่อยได้มาจ่าอาร์ต
2-3 เดือนแล้วอีก2-3 เดือนมาอีก
แล้วจะหายไปอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนี้ แล้วก็มาอีก
นานๆทีเนาะ2-3 เดือนมาครั้งเราต้องเอาคลิป
เออ เออ
เราต้อง จัดเต็ม
จัดเต็ม
มานี่ก็โผล่อีกที
โอ้หมกปลา
เดี๋ยวเราเอาตอนที่ยาทำกับข้าว
หมกหมอหมกหมอ ลุงมาวันนี้บ่ เห็นบ่ลุงมามื้อนี้บ่
น่าจะประมาณนั้น ลุงกับลุงว่าเหมือนป้า
น่าจะถึงค่ำๆแล้วเนาะ
วันจันทร์พรุ่งนี้มีนัดน้อง
อินเตอร์บอกไม่ใช่จะถึงเที่ยงคืนถึงบ้าง
โอ้5 ชั่วโมง
บอกว่าพรุ่งนี้มีนัดน้องน้ำมนต์
อืม
น้องน้ำมนต์ให้พาไปดูหนัง หนังกับน้องอยู่รุ่นหนังอะไรนะหนังผี
สับปะลือ
ใช่
จะไปเลยจะไปเลย ร้อน
เดินเข้ามามวน
ร้อนทั่วทั้งประเทศ
ยังไงมันเป็นหนังหลอนแล้วก็ฮาบอกหรือยังไง
ใช่ตลก
ตลกบ่
ครับ
มีทั้งฮาแล้วก็มีทั้งหลอน
น้องอยากดูนั่นแหละก็มีนัดกับน้องน้ำมนต์ก็เลยลุงก็เลยกลับมา
นี่นะบรรยากาศ คึกคักนะครับคึกคักเหมือนเดิมนะครับผมลุงไม่อยู่ก็คึกคักนะครับ
ฮะ
ลูกสาวเขา โต
ผู้ใหญ่ขนาดนี้
ไม่รู้เมื่อวานนี้ที่โก้เนี่ย ที่ออกมาจากลุงอ่ะแล้วก็ขับรถไปส่งสองคนมีสองคนคือใครลูกสาวเขาหรือหลาน
หมูป่ะเนี่ย
แม่นทอดแบบไหนแบบเฮ็ดละเอียดละเอียดบ่ ที่ทอดเป็นตอนนึงสิ
ตอนแบบนั้นแหละ
ตอนได้
ถ้ากลัวมันไม่สุกก็บี
ก็เขากำลังทำงานอยู่เขาก็
บี
มันสุกอยู่แล้วล่ะ
มา แล้วก็ขับรถก็มีเด็กสองคนอยู่ในรถแต่เขาไม่ได้บอกว่าเราจะไปทำภารกิจอะไรต่อนะเขาก็ไม่ได้บอก แต่เราก็เลยไม่รู้
นี่ครับผม
ป้าดาครับ ป้าดา
อันนี้นะครับผม
หน่อยครับ
เอาให้ดูแค่ลูกชาย
เนาะ
เขาก็เห็นแต่ลูกชายเนาะ